ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้คือเก่าครับ คือเก่าครับ มาลงแหครับ หนองหานครับ จากทีมงานหอบแหตามหาฝันครับ มื้อนี้บัตรราคา 500 ครับ สถานที่อยู่ตำบลวังหลวงครับ จังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอเสลภูมิครับ บัตรราคา 500 ครับ หมายธรรมชาติครับมื้อนี้ครับพี่น้อง นี่แหละครับ บรรยากาศหนองครับ สายธรรมชาติครับมื้อนี้
นี่ครับ ไปเลยครับ เซียนครับ นี่เซียน
โอ้ มาแล้วครับ ของแท้ครับนี่ เซียนไงครับ บัตรหน้ากระตึบครับ รายงานตัวแล้วครับ เซียนจีกับมาครับ บัตรหน้ากระตึบครับมื้อนี้ มาหลายเซียนอยู่ครับมื้อนี้ มารอลุ้นครับว่าเพิ่นสิได้ของแท้บ่ครับมื้อนี้ โอ้ หมอเป่าก็มาครับ หมอเป่าก็มามื้อนี้ ผู้ใดปลาดุกปากมาหาเราเลย เราว่ามื้อนี้
ทีมงาน
ผมก็จับบัตรแล้วพี่น้องครับ
แหตามฝันมาครบชุด
เต็มสตริงเลยครับพี่น้องมื้อนี้ อยากอุ่นแววนะครับพี่น้องมื้อนี้ จับสลากของก็แล้วครับ บัตรราคา 500 ครับ ให้ได้สองมื้อครับมื้อนี้ ครับ บรรยากาศรอบหนองครับพี่น้อง กำลังลงแพจับจองพื้นที่ครับ
จองไว้ดิ
ประจำทีมงานนะครับ เซียนฤทธิ์ราชภัฏครับ
โอ้ ผ่านเลย เฮ้ย เพิ่นถามหาแต่หนวดไปเฮ็ด
เอารวด เอารวด
มื้อนี้เสียจักโตมื้อนี้ ปลาขาวใหญ่มื้อนี้ ฮะ เสียจักโตมื้อนี้
โอ้ย ว่าสิอยากได้หลายกว่าเก่าอยู่ครับ
โอ้ย หลายกว่าเก่าเดียว เอามันมันครับ โอเค เก่าเด้อ
โลสองไปแล้ว
เดี๋ยวข่อยลงก่อน ข่อยซ้ำของเจ้าหรอก
เอา
ครับ บรรยากาศลงแล้วครับ ลงแพแล้วครับพี่น้อง แต่ว่ากระทาซุ่มมาใหม่ก็มีครับ ตากันจังเลยครับ ทีมงานคนทองครับ
โอ้ มาแต่เฮียเลยว่าอยู่ข้างอีสัตว์
มาจากกาฬสินธุ์ก็มีครับ ผมก็มาฮอดครับ กินข้าวครับพี่น้อง
แม่น
บรรยากาศรอบหนองครับ หนองรักสร้างครับพี่น้อง
อ๋อ นี่สิแม่นครับ แต่ว่าสัก
รอลุ้นครับ รอลุ้น มีของไงบ่ครับ
ไปแม่
เน้นปลาดุกครับพี่น้อง ปลาดุกปลาค่อครับ สายธรรมชาติ
เบิดเลยตำมาซั่น
นะครับ บรรยากาศรอบหนองฮกอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้ หนองบ่เคยเปิดจักเทื่อครับ หนองนี่ครับ หนองรักสร้างครับ นี่ครับ มีแต่ปลาแก่ปลาหยังครับพี่น้อง พญารัตน์ เมีย พญารัตน์ เมียห่อน้ำแข็งให้อยู่บ่ เออ หมานอยู่มื้อนี้ หันบ่น้ำแข็งมามื้อนี้ โอ้ หมานอยู่ หมานอยู่ ถังแดงมื้อนี้เพิ่นว่า มื้อนี้เมียบ่ห่อน้ำแข็งให้เพิ่นว่าหมานว่าซั่นมื้อนี้ นี่ครับ เซียนปลาขาวใหญ่โพนทองก็มาพี่น้องบาด โอ้ย เซียนปลาไหมครับ ครับ คนมาบ่เต็มหนองมาเลยครับพี่น้อง อะ หมานคือเก่าครับ หมานทุกคนครับพี่น้องมื้อนี้ ครับบรรยากาศน้องแหแหลกครับสำหรับรุ่นแหแหลกครับพี่น้อง คอยตำมืออยู่พญารัต คอยตำมือทาอยู่ เดี๋ยวน้องข้อเขาที่ซื้อผู้ไปจูดให้เราน้องข้อนะ ครับบรรยากาศรอบน้องพี่น้องสายธรรมชาติครับ ตำบลวังหลวงครับ น้องนี่ไม่เคยเปิดจ้าเทียครับพี่น้องครับ ครับปลาก็ขึ้นเป็นระยะระยะครับปลาบอดนะครับพี่น้อง ครับสำหรับรุ่นแหแรกครับบาทนี่
ยามยาม
ครับขออนุญาตนะครับเจ้าของน้องครับ เป็นปูนมาไก่มันหมานเออปูครับปูรักษารับสงรักษาเจ้าของน้องครับพี่น้อง ให้เพิ่นได้ป่าทุกคนทุกคนครับ ครับได้เวลาครับยืนขึ้นบาทนี่ เหียแรกครับใครจะโดนใครจะมันครับ ของไงครับของไง เห็นพญานาคที่ถือก้อนหมู
กล้องบ่เห็นมืด เออถ่ายทางพี้ดีกว่า ทางพี้ทางไวรัสบ่ได้ได้ดอกมืด พู้นพู้น นี่ สำคัญไปฮอดพู้น
ครับขึ้นซอแล้วครับพี่น้องวาน หนึ่ง สองสามครับมาแล้วครับแห่แล้วครับพี่น้องวานนี่ ครับรุ่นครับรุ่น ใครจะโดนครับใครจะโดน
วานลงวานลง
มันนะ เห็นมันกันทุกคนครับพี่น้อง
ไปกันหวานเจี๊ยบอยู่บ่มื้อนี้
พ่อใหญ่นั่นแท้
หวานมักไปเรื่อยๆเอาพื้นไม่โรงพยาบาลนี่ รอลุ้นครับรอลุ้นครับใครจะโดนครับของแท้ครับพี่น้อง
ออกแตกนี่แต่ต้ม
ครับรอลุ้นแหแหละครับ
ไปให้ได้แตกบ่
เดี๋ยว ผมก็วานแหแหลกอยู่
ปลาขาว
มันไหลมันไหลที่แรกก็อยู่พี่ละมันไหลไป มันไหลไป
เอาครับแหแรกมาแล้วครับ เน้นแหทีครับแหทีครับ
พุ่นเดี๋ยวบ่
มันบ่เต้าถือกว่าแตกมันหั่น
มาทุกคนครับมาทุกคน
ยับมาอีกจักหน่อย เอาแห เอาแหขึ้นสักก้อนจังค่อยยับ
รุ่นของไงครับรุ่นของไงพี่น้อง เอาครับมาแล้วครับบัน
ยัง
โอ้ครับแหแรกมาแล้วปุ๊บโอ้อยู่ฟังคุณครับพี่น้องเห็นบ่คุณ
ปลานางฟ้าพี่น้อง
เต็มแหเลยครับ
นางฟ้า
โอ้คือเห็นบ่ข้างหลังนี่ <laughs> พญารัตน์ไหนพญารัตน์
เอาแหไม่ถูกก็ดูถูก
ครับบ้านไหนพ่อปลาไงจะคนนะครับพี่น้องมันนี่ ปลาไงของแท้บ้านไหนเห็นขึ้นนะครับ
โอ้แม่อยู่ข้างหุ่นกัน
ปลามันบ่เมื่อย
แพ้อยากห่างอยู่
โอ้ โห
หุ่นปานนั้นว่าเอาเข้าแหพื้นหน่อยมาให้ อ้าวเซียนลีดเฮ็ดแล้วเซียนลีด โอ้คืออยู่ไกลเนาะเซียนลีดแม่
แซ่บ อื้อ คิดเถอะคิดติ
โอ้นี่เจ้าคือ
ป่าน้อยครับป่าน้อยครับ
โอ้ยเนาะ สูตรมัก
เป็นหยังเซียนสร้างก็ว่าขึ้นบ่ได้ ป่าคือไม่ <laughs> ว่าแล้วเดี๋ยวคนจะขึ้นเฮียบ่ได้บาทนี้
ตีสิได้นอนรอรถ
เอาครับป่าไงกำลังขึ้นครับพี่น้องบาทนี้เฮียห่างครับ
อย่างที่เป็นสองผัก
ตัวตึงครับตัวตึงเซียนลีดที่แล้วบาทนี้ เนี่ยมวยไงไหนมวยไง <laughs> ครับเหียห่างเด้นั่นน่ะ
อิหยัง
ปลาแล้วว่ามันไก่สว
ไปยัง ไปยัง
ทุกประเภทปลา
นางฟ้า
มันมีดอกนางฟ้าเหียห่าง
ตัวง่ายเติบเลยบ่
เหียหกเส้นเจ็ดเส้น มีแต่ของแท้ทั้งนั้น
อ๋อไปปลด
นางเป็นเฮียดอก อยู่หลังรถซ้ำดอกมันอยู่หลังรถไง
หลังรถบักตี
ตัวตึง ตัวตึงก็ปลดแล้วครับพี่น้อง แหจักเส้นแหจักเส้นอันนี้นะ แหจักเส้นครับ วันจักเส้นแหนั่นน่ะ มันกับปลาไหมครับ ปลาไหมหนาไปพี่น้อง มีผู้ใดได้ตัวใหญ่ๆหรอไป ไปยัง โอ้ย ปลาขาวผู้ไทยต้น ปลาขาวผู้ไทยเพิ่นว่า เอาขึ้นต่อของไงแหม นะครับคนนำทีมงานบ้านนะครับพี่น้องโอ้ยว่ามันตะกร้าครับ เหียสามเส้นครับพี่น้อง เอาพื้นใดขึ้นมาห้าพี่น้องเหมือนกันนะ
เดี๋ยวหัวหน้าเดี๋ยวใจเย็น อ้าวขึ้นได้บ่เหียพื้นที่บ้านแต่ดน
ห่วย เหียจักเส้น
สี่เส้น
สี่เส้นครับรอลุ้นครับมีปลาดุกจักโตพี่น้อง
ขึ้นบ้านมาทางฝั่งบ่ อ้าวขึ้นบ่ ยับเข้ามาอีกรถผมว่า ยับเข้ามาให้มันดึงมาน่ะลง บ่อนอยู่ว่ามันม่อนเลย
ไปแปลงตัวสิมีแต่รุ่นนี้แหละอยู่นำฝั่ง
เอาไว้หันแล้วคอยมุ่นให้ดอก
พอมีสมน้ำบ่
โอ้ขึ้นแล้ว
เครื่องผีประหลวด
โอ้ ปลาไหมมุดน้ำพี่น้อง มุดไปหยังน้อ อีกแล้ว แล้ว เอาขึ้นมาเบิ่งแหน่นะ ว่ามีแต่ปลาดุก เอาเสียบใส่นิ้วมือเจ้าไว้ เอาขึ้นมาเทียบนะ เสียบใส่นิ้วมือ นิ้วมือขึ้นมาปลด เจ้าสิย้านหยัง หมอเป่าก็ หมอเป่าวะนะ โอ้ จอก จอกครับ บินเอา เอา มา คนละมินจนเจ็ดคูบ่ล่ะ โอ้ ครับ ปลาดุกครับ พี่น้องมึงเนี่ย ไปครับ ปลาไหม ปลาดุกครับ <laughs> ของแท้
พ่อโคตรแม่ปลาดุกวันนี้
โอ้ย ครับ เพี้ยสีเขียว สีเขียวนะครับคุณครับ นี่แต่ปลาดุกของเรานะครับ คุณจอมครับพี่น้องมึงเนี่ยผมครับ
ให้ตัวนั้นไปเด้อ
นี่แหละครับ ไผประมาณน้องนี่ผ่านแล้ว ผ่านเลยครับพี่น้อง
พูดเอ๊ะ ทั้งรถบ่อึดเนี่ย 5 เซน 4 เซนบ่อึด
เอาผู้ใดมีเอาแห 4 เซนไว้
3 เซนตีนเกี่ยวมือเลยครับ ไถ
เออ เอา 3 เซนก็ได้ เพราะว่า 3 เซนก็หนีแล้ว
เฮ้ย เออ เดี๋ยวไปอยู่
พาไปเที่ยวบน
เหยียบแน่นๆ คนเอาหลักออก บ่เคียง บ่เหยียบใส่ขี้ตมแน่นๆ แหม
ของแท้ ถือของแท้ มึงเจอของแท้แท้ งานนี้กูเก็บบ่แล้วสาม
หอบซอยกันนี่ แต่พ่อใหญ่ข่อยหอบผู้เดียวหลาย
นี่ครับ บรรยากาศหนองครับ สายธรรมชาติครับ เก็บข้าวสู่ปีครับพี่น้อง หนองตั้งครับ คือหนองบ้านแห้ว หลวงร้อยเอ็ดน้อง เสขึ้นมาโซ่พี่โซ่น้องเหมือนกันน่ะ เอาขึ้นมา ลงคลิปก็ถือพี่น้องเปิดช่องมาให้พี่น้องขึ้นปล่อยนะครับ นะ มาได้บาทนี่ ไปคลิปนี้พี่น้องครับเนี่ย น้อง บัตรละ 500 พี่น้อง ลงได้สองครับ สายธรรมชาติ เน้นธรรมชาติครับ ปลาดุกครับ หลายครับ ปลาดุก แจกกับพี่น้องครับ น้ำมันขาดลงมา
โอ้ ปลาเสียม ปลาเสียมนี่
ปลาเสียมครับ ปลาเสียม
บ่แล้วง่ายดอก
ให้โอกาสอีกมื้อหนึ่งครับ ให้แก้ตัวอีกหนึ่งอยู่ ปลาดุกมา ปลาดุก
เจอแหได้กับกล้องพ่วง
มากันทุกคนครับพี่น้อง ปลาดุกแน่ผมครับ บาทสี่บาทห้าครับ ปลาดุกครับ จวด จวดครับ ใช่ไหมพี่น้อง บาด
ได้แล้ว
เออ โอ้ ได้การเลยครับ ไม้กับปลา กินนำกัน อ่ะครับ คลิปนี้ก็มีหยังหลายครับ พาพี่น้องมาหาอยู่หากินเช่นเคยครับ หนองหานครับ หนองหาน หนองนี้บ่เคยลงจักเทื่อครับพี่น้อง แต่เกิดมาเป็นหนองครับ สถานที่คือตำบลวังหลวงครับ หนองหลักช้างบ้านหนองเหี่ยวครับ หนองนี้ น้ำแกงกับเขาเรียอยู่ครับนี่ สายธรรมชาติครับนี่ หนองหานกันครับ บัตรราคา 500 ครับ เพิ่นว่าให้ได้สองมื้อครับ ผู้ใดบ่มาพลาดแล้วพลาดเลยครับหนองนี่ ขอบอกเลย ปลาดุกเป็นครับ ปลาดุก ปลาดุกครับ ขอบคุณครับ เข้ากันครับ อ่ะ จะเหลือลาพี่น้องครับ มักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งครับ อ่ะ ขอครับ